พาไปที่พัทลุงค่ะไปงานของดีเมืองลุงงานนี้
โอ้โหของกินเพียบ
อยากให้มันเป็นแบบนั้น
เอ้า
ถ้าเป็นแบบนั้นเล่าข่าวแบบชวนไปเที่ยวธรรมดาเลย
พี่ไปซื้อกะปิ
แต่นี่มันไม่เป็นแบบนั้นพี่พี่ยังจะกล้าไปซื้อกะปิใช่ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะก็งานกาชาด
ขนาดพนักงานที่เขาดูร้านปลาลูกดอกลูกดอกยังโดนแทงเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โฮ
นี่พี่เบิร์ตร้านกะปิที่พี่จะไปซื้อล่ะมันอยู่ไกลจากตรงนี้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่สั่งออนไลน์
ให้ดูตรงนี้ก่อนผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นที่มาเที่ยวงานนี่แหละ
โอ้ โห
งานกาชาดประจำปีของดีเมืองลุงค่ะโอ้โห
อืม
ไม่ได้ขายของแล้วพ่อค้าแม่ค้า
ใช่ได้เลือดเลยเพราะอะไรจัดขึ้นงานนี้เนี่ยนะอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดพัทลุงใช่ไหมแล้วเห็นกลุ่มวัยรุ่นที่มาเนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาเข้ามาก็จะมาปาลูกดอกแหละแล้วมีเสียงปั้งอ้าวหลังจากนั้นเป็นเสียงที่แบบทุกคนวิ่งหนีตื่นตกใจมันเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมเพราะว่ามีเสียงแม่ค้าคือเขาบอกมีเสียงกลุ่มวัยรุ่นขู่อ่ะแบบห้ามถ่ายภาพ ห้ามถ่ายแล้วก็แบบขู่เป็นภาษาใต้แหละแบบใครถ่ายกูยิงอ่ะ เหตุการณ์นี้ค่ะตำรวจสภ.เมืองพัทลุงก็รีบมาตรวจสอบเลยฝั่งคนเจ็บก่อนนะคนเจ็บที่บอกว่าเป็นพนักงานร้านปลาลูกดอกน่ะโดนมีดเฉี่ยวตรงต้นคอเป็นทางยาวเลยค่ะ
อืม
ชื่อว่านายอนุเชษฐ์อายุสิบแปดปีนะ คือนี่นี่นี่อันนี้รอยตรงเอ่อที่ต้นคอด้านหลังนะคะตำรวจเนี่ยก็ต้องเอาตัวส่งโรงพยาบาลก่อน อนุเชษฐ์เล่าให้ฟังบอกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนะเข้ามากันเป็นสิบเลยเข้ามาที่ร้านทีนี้ผมอ่ะก็ทำหน้าที่ผมก็ต้องอธิบายนะพี่พี่ปาลูกดอกแบบนี้นะได้กติเอ่อมีกติกาแบบนี้แบบนี้
อืม
ช่วงที่ผมหันหลังอ่ะหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเขาเอาอะไรไม่รู้มาแทงเนี่ยมาแทงแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลยผมยังไม่รู้เลยว่าผมโดนทำร้ายเพราะอะไรอ่ะผมมาทำงานผมไม่ได้มีเรื่องกับใครจริงๆพี่อันนี้น้องเขาก็เล่าให้ฟังเจ้าของร้านล่ะเจ้าของร้านคือคุณพงษ์พัฒน์ บอกว่าเพิ่งมาเปิดร้านปลาลูกดอกในงานกาชาดพัทลุงในปีแรกเลยนะ
ครับแล้วหลังจากนั้นวันนี้คาดว่าเป็นกลุ่มเดียวกัน
คืนวันที่สิบสองอ่ะ มีกลุ่มวัยรุ่นมากัน สี่ห้า คนซื้อลูกดอกปลาแล้วก็หยอกล้อกันกับพนักงานในร้านไม่ใช่น้องคนเจ็บคนนี้นะ ทีเนี้ยมีโทรศัพท์ของหนึ่งในกลุ่มนั้นน่ะตกแล้วหน้าจอแตก
อืม
คืนวันที่สิบสองนะ
อืม
ร้านก็เลยชดใช้ให้ หนึ่งพันห้าร้อย เรื่องมันจบไปละเลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันที่สิบสามเนี่ยคุณผู้ชมมันจะเกี่ยวข้องกันไหมเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าตัวฝั่งน้องพนักงานคนเจ็บวัยสิบแปดปีน่ะน้องอนุเชษฐ์น่ะเขาก็ไม่ได้เคยมีเรื่องอะไรกับใครทีนี้เดี๋ยวตำรวจต้องไปตามค่ะตามกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยเอามาสอบต่อนะว่าเอ๊ะ
อืม
มีเรื่องกันแล้วมันต่อเนื่องกันกับเรื่องหน้าจอมือถือแตกเมื่อวันที่สิบสองหรือเปล่านะคะ
ครับ